คุณนนท์คะเรียนถามความเห็นหน่อยสิคะครบรอบ10 ปีรัฐประหารประเทศไทยเรามีความก้าวหน้าในเรื่องของประชาธิปไตยหรือยังติดยึดอยู่กับระบบเดิมๆยังไงคะ
ผมเอาชัดตรงๆนะครับอาจารย์ครับเมื่อวานผมเพิ่งพูดไปในเรื่องเกี่ยวกับผม10
ตรงๆเหอะ
ปีรัฐประหารเนี่ยผมยังเห็นเงาคสช.อยู่เลย
ค่ะ อุ๊ย
คือยังไม่เห็นความเปลี่ยน
อะไรมันติดหูติดตาขนาดนั้นเหรอคะ
คือแค่เปลี่ยนแกนนำพรรค ร่วมรัฐบาลเท่านั้นเองครับแต่ว่าก็เปลี่ยนจากท่านคุณประยุทธ์มาเป็นพรรคเพื่อไทย ต้องพูดตรงๆครับตรงไปตรงมาเพราะว่าการเมืองตอนนี้มันต้องตรงไปตรงมาเห็นตั้งแต่การจัดฟอร์มทีมรัฐบาลตั้งแต่ชุดแรกก่อนจะปรับครม.ก็คือคนเดิมๆทั้งนั้นไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงไปเห็นตัวคุณเศรษฐาคุยคุณประยุทธ์แล้วก็ยัง เหมือนเดิมเป็นการที่ยังกังวลในเรื่องสิ่งต่างๆนานาการเข้ามากลับคืนมาหรือว่าพรรคเพื่อไทยอาจจะกังวลในเรื่องเกี่ยวกับการกลับคืนมาของทหารถ้าไปทำอะไรขัดหักด้ามพลาด้วยเข่าหรือไม่อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าผมเห็นเงาคสช.อยู่ผมยังเห็นงบประมาณปีที่ผ่านมาปีนี้ยังใช้งบประมาณที่มีโครงการเดิมๆอยู่ตั้งแต่สมัยคุณประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี2 ครั้งก็ยังใช้ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดผมก็เลยไม่เห็นความเปลี่ยนแปลง
มันเป็นช่วงรอยต่อเราก็เลยยังไม่เห็นความชัดเจนไหมคะ
แต่
เราจะรอต่อไปอีกสักปี2 ปีอาจจะแบบ ว้าวว้าวเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ
คือตอนนั้นแหมพูดไปก็เหมือนคนอายุเยอะครับอาจารย์ที่บอกคุยแต่เรื่องเก่าๆผมบอกว่าเคยบอกว่ารอ10 เดือนให้สวหมดไปก่อนระเหิดไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเลือกนายกรัฐมนตรีแต่ตอนนี้
อันนี้ก็ 10 เดือนแล้วยังไงอีก
10 เดือนแล้วเขาบอก10 เดือนอะไรของสักอย่างแต่ว่าผมบอกว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมเราคงรอไม่ได้ตอนนี้เขาบอกรอกันไม่ได้แล้วการเมืองของเราเนี่ยยังไม่เปลี่ยนแปลงไปมากนักโดยเฉพาะการเมืองในเรื่องเกี่ยวกับพรรคการเมืองระบบพรรคการเมือง คือถ้าระบบพรรคการเมืองเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวผลประโยชน์ต่างๆแล้วเนี่ยมันจะไม่มีการต่อรอง ถ้าพรรคการเมืองขึ้นอยู่กับเรื่องว่าเราจะทำหน้าที่อะไรเราอยากจะทำงานด้านไหนตั้งแต่เราบอกตกลงกันแต่แรกว่าถ้าผมถนัดด้านนี้ให้ผมทำคุณถนัดด้านนี้คุณทำไม่จำเป็นต้องพรรคนู้นพรรคนี้พรรคนั้นพรรคที่มีเสียงมากผมว่าจะเปลี่ยนแปลงไปแต่ตอนนี้คือการเมืองยังยึดติดอยู่กับผลประโยชน์ถ้าการเมืองเปลี่ยนแปลงก้าวข้ามผ่านไปได้ว่าการเมืองขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราจะทำให้กับประเทศนี้ให้กับประชาชนของเราผมว่ามันจะไม่มีเรื่องต่างเหล่านี้เกิดขึ้น
คุณนนท์ไปต่อว่าอะไรกับท่านนายกเศรษฐาเขาคะอย่างนี้ก็ไม่ควรจะอยู่ใน UN นะ ฉีกไปสมัครทิ้งไปซะหรืออะไรประมาณนี้เดี้ยนฟังเหมือนฟังไม่ได้สับจับมากระเดียดเดี้ยนกลับขออภัยเล่าสิ
ครับเรื่องจริงๆเรื่องนี้ครับอาจารย์ครับเป็นเรื่องของน้องคุณบุ้ง คุณเนติพร คือที่เสียชีวิตไป
ค่ะ
เราก็ผมบอกว่าเราทราบครับว่าปีนี้ 2567 เนี่ยประเทศไทยจะสมัครไปเป็นประธานและสมาชิกของคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศของสหประชาชาติ
ค่ะ
การที่เราจะเป็นได้เนี่ยทั้งเป็นสมาชิกทั้งเป็นประธานเนี่ยเราจะไปแข่งกับเขาคือต้องเป็นการเลือกตั้งเกิดขึ้นเราจะต้องเป็นประเทศที่ปราศจากการริดรอนสิทธิขั้นพื้นฐานของการเป็นมนุษย์เราจะต้องนับเคารพคุ้มครองสิทธิขั้นพื้นฐานต่างๆเหล่านี้ให้ได้ก่อนที่จะไปเป็นหากคุณยังไม่สามารถเคารพในสิทธิขั้นพื้นฐานในประเทศคุณแล้วคุณจะไปแข่งอะไรในเวทีระหว่างประเทศการที่คุณบุ้งได้เสียชีวิตลงก็มีหลายๆคนผมจะไม่เข้าไปเรื่องรายละเอียดในเรื่องกระบวนการเนื่องจากว่า
ค่ะ ค่ะ
วันนี้คณะกรรมาธิการการกฎหมายยุติธรรมสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรเชิญอธิบดีกรมราชทัณฑ์มาให้ชี้แจงข้อมูลว่าเกิดอะไรขึ้นในการดูแลนักโทษผู้หญิง ท่านก็ไม่มา วันนั้นที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นก็มีคนหลายๆคนถามทั้งอธิบดีทั้งกระทรวงยุติธรรมอธิบดีกรมราชทัณฑ์ตอบไม่ตรงกันว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก่อนที่จะพาตัวของคุณบุ้งไปสู่โรงพยาบาลที่ธรรมศาสตร์คือทุกสิ่งทุกอย่างไม่โปร่งใส ทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้คือการปฏิบัติต่อนักโทษที่อยู่ใน การดูแลของกรมราชทัณฑ์จำเป็นต้องชัดเจนทุกคนต้องสามารถทราบได้ว่านักโทษก็คือคนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องมีการ ปฏิบัติแบบถูกต้องตามหลักสากลแต่คุณไม่สามารถอธิบายได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เรื่องสำคัญนะครับในเวทีระหว่างประเทศเราไปสมัครเขาบอกแล้วคุณอธิบายหรือยังว่าเกิดอะไร
เรื่องในประเทศคุณยังเป็นอย่างนี้เหรอมันเกี่ยวข้องกับคำว่าสิทธิมนุษยชนชัดเจนเลยเหรอคะ
ครับเพราะว่าการดูแลคนทุกคนนะครับในผู้ต้องหาในนักโทษคดีเด็ดขาดและก็ผู้ที่อยู่รอระหว่างการมีคำพิพากษาเนี่ย
ค่ะ
การดูแลข้างในเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าหลายๆเวทีระหว่างประเทศโดยเฉพาะสิทธิมนุษยชนเขาให้ความสำคัญอันนี้ผมไม่ได้มองเรื่องตัวคุณบุ้งหรือตัวคดีต่างๆนานาเนี่ยเป็นสาระสำคัญผมดูที่ว่าสาระสำคัญคือกระบวนการของประเทศไทยหลักการที่ใช้อยู่ตอนนี้มีความโปร่งใสสามารถชี้แจงให้คนอื่นทราบได้หรือไม่
ค่ะ ค่ะ
ทำไมในทุกสิ่งทุกอย่างในกรมราชทัณฑ์กลายเป็นพื้นที่เขาเรียกว่าวังเวงหรือว่าเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถเห็นได้ว่ามันอยู่อะไรข้างใน
ท่านอดีตนายกทักษิณน่ะท่านอาสานะคะเสนอตัวไปเจรจากับชนกลุ่มน้อยเล่นขอความเห็นหน่อยสิคะสถานภาพท่านตอนนี้ท่านควรทำหน้าที่นี้ไหมและถ้าท่านไปทำแบบนี้มันจะกระทบกระเทือนทางฝั่งข้าราชการที่มีหน้าที่รับผิดชอบอยู่หรือเปล่าหรือมันหักหน้าใครไหมเน้นประธานโทษเน้นถามยาวๆอยากให้คุณกัณวีร์ตอบเน้นชัดๆเยอะๆค่ะ
ครับจริงๆก็ ควรไหม ผมว่าจริงๆคนที่ควรจะทำคือรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
รัฐบาลก็คือผู้นำรัฐบาลก็คือท่านนายกรัฐมนตรีหรือคนรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีที่ได้รับมอบหมายท่านทักษิณท่านอยู่ในฐานะตรงไหนอาจจะอยู่ในฐานะบางฐานะในพรรคเพื่อไทย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น ท่านนายกรัฐมนตรีเองแหละจะได้รับผลกระทบออกมาถ้าท่านทักษิณไปทำอย่างนั้น
แทนที่จะเป็นท่าน take action เนาะนายกเราเนาะ
ใช่ครับ ต้องเป็นอย่างนั้นพอทำเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็เห็นชัดเจนครับว่าสิ่งที่ท่านนายกอดีตนายกทักษิณไปพูดคุยกับกองกำลังชาติพันธุ์ต่างๆเขาก็ปฏิเสธนะฮะเขาบอกว่าชาติพันธุ์ก็บอกอ๋อไม่เอาครับ
อ๋อเหรอ
ฮะอันนี้คือสิ่งที่ออกมาบอกเรียบร้อยเขาบอกว่าไม่ก็จะให้ท่านทักษิณเป็นตัวแทนไปพูดคุยกับฝั่งนู้นเป็นโบรกเกอร์เป็น peace broker เป็นตัวกลางระหว่างการพูดคุยสันติภาพในพม่ากับทหารพม่ากับชนกองกำลังชาติพันธุ์ต่างๆกองกำลังชาติพันธุ์ก็บอกผมไม่เอา
โอ้ยเขาปฏิเสธแบบนี้ไม่เสียหน้าเหรอ
อันนี้ไม่เท่าไหร่ครับอาจารย์ครับนายกอดีตนายกฮุนเซนของกัมพูชา ผมไม่แน่ใจเป็นเพื่อนกับท่านทักษิณแน่ๆเพื่อนรักกันเพื่อนรักกัน
ก็มาแวะมาเยี่ยมกัน
ก็ประสานไปที่ ทหารพม่าอยากจะ วิดีโอคอลอยากจะซูมกับท่านองซานซูจีเพื่อจะไปพูดคุยสร้างสันติภาพมันน่าแปลกตรงนี้ครับอดีตนายกทั้งสองท่าน ทำไมต้องมาลุกขึ้นมาพร้อมกันในเวลาเดียวกันที่จะคุยคนหนึ่งคุยกับกองกำลังชาติพันธุ์ต่างๆอีกคนหนึ่งจะคุยกับองซานซูจีอยากจะทำอะไรกัน
ไม่มีหรอกพวกเราอย่าไปคิดเยอะแม้คุณนนท์ก็คิดเยอะไปได้เขาอาจจะเพียงแค่ต้องการให้เกิดสันติภาพในโซนทวีปนี้มังคะ
ครับก็คือ
เย็น positive thinking มากเลยเป็นนางเอก มันมีอย่างอื่นที่คิดไม่ดีได้ด้วยเหรอคะ
มันจริงมันก็ ประสงค์นะคิดดีครับอาจารย์ครับแต่ความประสงค์ในต่างๆที่ออกมาเนี่ยมันจะ
ค่ะ
มีผลตอบรับกลับมา
เออใช่
อย่างชาติกองกำลังชาติพันธุ์เขาบอกไม่เอาเนี่ยแล้ว ท่านทักษิณทำยังไงฮะคุณทักษิณรู้สึกยังไงบ้าง
เดียนก็ว่าถ้าเป็นเดียนก็แสดงว่าเขาปฏิเสธมิตรภาพ
แล้วคุณเศรษฐาจะคิดนายกจริงๆนะตัวจริงๆเป็นๆจะคิดยังไงเอ๊ะทำไมไม่ใช่ผม
อ๋อฉันไม่ได้เป็นคนไปเจรจาอ่ะ
นั่นแหละฮะสมมติว่าเขาบอกตกลงให้คุณทักษิณไปเป็นตัวกลาง
อืม
แล้วยังไงต่อแล้วจะคุณเศรษฐาจะว่ายังไง